บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบสาม เดือนหนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านาย Wassaphant Kongkapant ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวด สาธยายของข้าพเจ้าใน Wassaphant Kongkapant นี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าใน Wassaphant Kongkapant เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสัพมมันตาจักวาเลสุอัตตาขัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิคาราตเถจันตาลิเขวิมาเนทีเปละเถจคาเมตลุวนาคาหเนคาหเนเคหาวัตุมหิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชลทะลาวิสเมยักขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภาทันตาสัมมัสสวนกาโลอายัมภาทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภาทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปณินังปุเรตวาปารมีสัพพะสัตปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปณินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปณินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิตเตหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะเสสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะอาตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังอัตตาโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิตเสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะยันนุนามยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกัมมยามะอุปสังกัมมิตวะ กัมมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาทาสยามติปาโขตาเทวตาสยถาปีนามะพลวาภูริโสสัมบัญจิตังวาพาหังภาษาระยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุตโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภคววันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโหเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทัง อภาสิ มหาสมโยภปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาตะอาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทังคิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอนุโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตะลาภิกขโวสมาถาหังโสจิตตังอัตโนอุ ชูกะมะกังสุสาราทิวาเนตานิคะเหตวาอินเรยานิ มะคันติปฏิตาติ อนุโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเสตวาขิลังเสตวาปริคังอินทคิลังโอหะจัมมะเมชา เตจารันติสุทธาวิมาลาจักขุมาตาสุทันธาสุสูนคาติอนุโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตภมิสันติอปายภูมิ มหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอนุโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุสยถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคาตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาละหิอติกิสสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตวิคูภควโตปัญจโสสงภควาเอตาทโวจะ สีโลกามนุ ทัสสามิยัตถภูมาตถาสิตาเยสิตากิริขพลังมหิตตาสมาหิตาภูโหสิหาวสันลีนาโลมะ หังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุตาวิปัสสันนมนาวิลาปิโยปัญจสเตยตวา วเนกปิลาวัฏเวตโตอมตยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวากายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสัตตมัทมัทมัท มัทขุงสหัสสัง อัฏฐสัตตลิงสตังเอเคสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทัทิ สา สัพพาพุทธาอาหงปัญจสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานาคคุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวากายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปปโสสัตตาสห หัสสาวยขะภุมากปิลาวัตวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกาโมภิกุนังสมิติวนัง ทัสสะหัสสาเหมวตายะขานานันตาวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโน ขอโทษนะครับ โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตาหิลาติสะหัสสายาคานานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลสสะหัสสายาคานานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตามัญจสตายาคานานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังคุมพิโลราชคาหิโกเวปุลละ สะนิเวสนังพิโยนังสตาสหัสสังยะขานังปยินุปัสสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสภาคาสมิติวนังปุริมัญจติสังราชาทัตตะโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามังมหาปลาอิทิมันโตจุติมันโตวันทาพุตโตอัสสิโนโมตมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อคินันจับ ทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมันจาติสังราชาวิ วิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนังอุตตารัญจติสังราชาคูวิโรตปสาสติ ยะขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนังปุริมัต ทิสังทัตตาระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขคุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันทาอามานาอัถังสุวิวเนกปิลาวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจานิกาสถามายากุอุเชนทุเวเชนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจากกินนิมัทุนินิมัทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมัตตลิปิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโห อาคูปัญจสีโขเจวากิมพลุสุริยาวัจสาเอเตจัญญจราชาโนขันธภาสหาราชุติโมทมานะอภิกามุภิกุนังสมิติวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสะ หัตตัจกากัมภาลสัตสตลาอาคูปยคาสหายติภิยมุนาทัตตาถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิ วิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวนามัชฌาปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามัง อภายันตทานาคาราชานมาสิ สุปันนโตเขมามากาสิพุทโธสนะหาหิวาจาหิอุปะวหายันตานาคาสุปนาสรณมะกะ มะกังสุกุทัง ชิตาวชิระหัตเทนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโลวะสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทันนาเวเวกสาเวกะเวปาจิตติสุจิติจะปหาราโทนพุจิสหส สตัญจะภาลิพุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาพะเลงเสนังลาหุพัทธมุปากมุงสัมโยธานิพัทันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวาสโมจะยัสสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนอาเสเตทัสถากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนังเวทูจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาโคปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาโคปุรคิตานักขตานิปุรคิตวานอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสักโกปาคาปปุรินโททัสเสเต ทัสถากายาสเพนานาตาวนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนังอัฏฐาคูสหคูเทวาชัต ดามัคคิสิขาลิวะอลินทกาจะโลชาจะอุมมาปุหะวิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิระอาคูอาคูวาสวเนสิโนอเสเตทัสถากายาสเพนานาตะวนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สัมมนามหาสัมมนามนุมนุสามนุสุตมาอิทธามทุสิกาอาโคอาโคมโนมทุสิกาอัฏฐาโคหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลกามหาปาลกาอาโคเทวายสัสสิโนอเสเตทัสถากายาสเพนานาตาวนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาโคเวคานัสสาสหะโอทาตะขยะหาปาโมขะอาโคเทวาวิจักขณาชทามัตตาหะราคชาวิสกาจายสัสสิโน ทานายังอาคาปชุนโนโตทิสะอภิวสติอาเสเตทัสถากายาสเพนานาตาวนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนังเขมิยาตุสตายามาตันตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจาอาสวานิมมานะลติโนอาคูอัฏฐาคูปารานิมิตาอาเสเตทัสถากายาสเพนานาตาวนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานาตาวนิโนเตนามันุวายเยนะอาคันจุงเยจันเยชติธาสติสาสหปวุฒาชาติมคิลังโอคาตินะมนาสวังภาขิโมคาตลังนาคังจันทังวาอสิตาติตังสุพรัมปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสภาคาสมิติวนัง สหัสสะพรหมโลกานังสะมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนจุติมโตพิสมาคายโยสัสสิโสอาเสธาอิสระอาคูปเจกวัตสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสิเทเทเวสภามะเคมาลาเสนะอภิกามิปัสสะสกนะหัสสะพันธิยังเมธาคณะหาทาพันธฐานาเขนาพันธามะภุโวสมันตาปริวาเลธา มาโวมุจิตถาโคจินัง อิติตถามหาเสโนคณหาเสนาไปสยิปานินาตละ มหัจจะสลังกัตวานะเพระวัง ยะถาปาอุสสโกเมโขหานายันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววัคคิตวานาจักขุมาตโตอมตยิสถาสมเกสัสเนระเตวะปาลาเสนะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกโนสุตวาพุทธศาสนาวิตาลาเทหะปกามุงเนสังโลมัมปิวิชยงสัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเทหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทเทวานาลายะปรเมสุราสิทธิธรรมาจะอินทาจาจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงคังคาจาสัพพมชยาประสิทธิภวันตุเตชยาชยาทันทานันนิทานันเนอุตทีอุตทีนาทีนาทีชยาชยาคาคนละตนอะไรใส่วิไลใส่เสนาเมรุราชาพนานาชีชยาชยาคัมภีราสมพีนาเคนทานาคิปิสัจจภูตากาลีชยาชยาทุนิมิตาโลคีชยาชยาสิงคีสุธาธานามุขชาชยาชยาวรุณามุขสาตาชยาชยาจัมปาทินาคาบูลังคันโทชยาชยาคัจคนตุลงสุกลพุชุงสิงหพยาคาทีปาชยาชยาวรุณามุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทธินารดีชยาชยาสุขาสุขาชีวีชยาธารณีตะเลสัทธาสุชยาชยาชยาธารณีสาตินสัทธาชยาชยามังลาลัญญาภวะเคชยาชยาวรุณายะเคชยาชยาละกเสภุสุลาภุชาเตชา ชยาชยาพัมเมทกนาชยาชยาราชาธิราชชัยชยาชยาปัทวีสัพพังชยาชยาอรหันตาปัจเจกพุทธาสาวังชยาชยามเหสุโลหโลหะ หันเลนเทวาชยาชยาพรหมาสุรโขชยาชยานาโควินุภโควินุปโขจติมาลวิอินโทจะเวนาเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอาคีวายโย จะปาชุนโหกุมาโรทัตตลัตโกอัฏฐารัสสาม รัสสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยาลาโมภวันตุเตชยาธโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสะจัปปปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพระมังคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสะจัปปปิมโตปราชโย โอโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสะจัปปปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสะจัปปปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนาคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสะจัปปปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคาคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสะจัปจัปปปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมาคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปะระชิตาปัลลังเกสีเสปปทาวิโภคะเลอภิเสเกสภาพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุ จะสุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขิณาปทักขิณานิกตวานะลภันตเถปทักขิเนเตอัฏฐารัฏฐา สุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทาสหาสัพเพหิยาติภิสุนันตุภวันโตเยเทวาอสมิงฐานะอธิกตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสุภทารักขันตุสัพพะสตานังรักขันตุชินาศาสนังยากาจีปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมนานมนมโนรถาพุทธากาเลภวสันตุวสังวสาวลาหากา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันโตยถาระหัง บทสวดธรรมานิยามาสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตันตานโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัมเพสัพเพสังขาระอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติตานิกโรติสัพเพสังขาระอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง อิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมะอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมาอนัตตติ อิทามโวจาภควาอัตตมนะ อัตตอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินาทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนาว นาวาคัมเมยนัปปติกังเขนะอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาติตัมปหินันตังอปันตันจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตไปแล้วก็ สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมันตถาตถาวิปัสสติอสังหิรัง อสังกุปันตังวิทามนุภโลหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนก็ควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวากิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายในพรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตมะ ตันทิตังตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจเวคขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือในร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา ทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามณิตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเม อนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะโคนิจสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้อยู่ตั้งนานอเปตาวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปท วยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติอันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งสุจามนิสเลที่ตายแล้วกำลังจะตาย ตัดเทวหังมนิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอธาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังจิยังกิจิกุสลังกัมมังสัพเพหิทะเตหิปกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุภนตุเยเทวะอสมิงฐาเนอธิกตาธิกายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพ สามัตินางสังมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมิยาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมิยาอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมิยาอิติภควา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิตหิตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสถิงกโลเตถะวิหารมันทะเลเถราจามัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิข มาจะอิสลาส ปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทาสัมภวา สังเสทาชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจจเตสัพเพปิโลคัสสะกโลนตุสังขยังหาตุติจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายาจาหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธาสาสเนสัมมาทาราปเวชันโตกาเลเทวโหสตุ วุธิภาวายาสตานังสัมมิทังเอตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจังรักขติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคถาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพหิปานิโนเอตาวาตาจะอัมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวัตนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลังคถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันเชียงพลังอรหันตานันจะเตเชนะนะคังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันเชียงพลังอรหันตานันจะเตเชนะนะคังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันเชียงพลังอรหันตานันจะเตเชนะนะคังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันเชียงพลังอรหันตานันจะเตเชนะนะคังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันเชียงพลังอรหันตานันจะเตเชนะนะคังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันเชียงพลังอรหันตานันจะเตเชนะนะคังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันเชียงพลังอรหันตานันจะเตเชนะนะคังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันเชียงพลังอรหันตานันจะเตเชนะนะคังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันเชียงพลังอรหันตานันจะเตเชนะนะคังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันเชียงพลังอรหันตานันจะเตเชนะนะคังวัตมิสัพพโสบทสวดบูชาหลวงปู่มหาศิลามหาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาลาหุสุริยังจันทังปมุจจสุมหาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาลาหุสุริยังจันทังปมุจจสุมหาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาลาหุสุริยังจันทังปมุจจสุ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้านาย Wassaphant Kongkapant ได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้านาย Wassaphant Kongkapant ขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า นาย Wassaphant Kongkapant และครอบครัวของคงคงกระพันและครอบครัวสิริพรเทพให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้านาย Wassaphant Kongkapant และครอบครัวสิริพรเทพขอให้ข้าพเจ้านาย Wassaphant Kongkapant มีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิดสาธุสาธุสาธุ